สวัสดีครับมาต่อกันกับการเล่าเรื่อง8เทพอสูรมังกรฟ้าตอนที่แล้วเฉียวฟงก็สั่งปล่อยผู้เฉลย ทุกคนจากไปหมดแล้วก็เหลือแต่โหยวตั้นจื่อเนี่ยเขาเจ็บแค้นนะที่ว่าตัวเองเนี่ยเจอศัตรูแล้วแท้ๆแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เลย จังหวะนั้นก็เหลือบไปเห็นหนังสือเล่มหนึ่งน่าจะเป็นเฉียวฟงนั่นแหละทำตกไว้ข้างในเนี่ยเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ก็เลยเก็บไว้ก่อน ขณะกำลังจะเดินทางลงใต้ก็ดันมีผู้ทหารซีตันเนี่ยตามมาไล่ล่าแล้วก็จับตัวเขาไปอีกที่แท้แล้วเป็นฝีมืออาจือนางเห็นว่าเฉียวฟงเนี่ยปล่อยไอ้นี่ไปง่ายๆแต่คนอย่างนางเนี่ยไม่ยอมก็เลยแอบสั่งทหารเนี่ยให้ไปจับตัวไอ้นี่กลับมา โหยวตั้นจื่อเห็นอาจื่อก็ยังคงตะลึงในความงามแบบว่าตรงสเปคเลยไม่รู้ซะแล้วว่ากำลังจะเจอกับอะไรนางน่ะชอบแกล้งคนและทรมานคนไปที่สุดนางก็ให้ทหารจับโหยวตั้นจื่อไปแกล้งเล่นด้วยวิธีต่างๆมากมายเช่นจับไปผูกติดกับว่าวแล้วให้มันลอยขึ้นไปพอมันตกลงมาเนี่ยโอ้โหก็สะบักสะบอม เล่นเสร็จแล้วนางก็ให้ลากตัวไปเก็บถ้ามันยังไม่ตายวันรุ่งขึ้นก็จะลากตัวมาเล่นใหม่ โหยวตั้นจื่อเนี่ยแม้จะถูกทรมานแต่ก็ยังอยากจะเห็นหน้านางทุกครั้งที่เจอนางเนี่ยก็เหมือนกับว่าตกอยู่ในภวังค์วันหนึ่งเนี่ยเห็นนางนั่งอยู่บนพรมขนสัตว์ไม่ใช่ใส่รองเท้าเขาก็ทนไม่ไหวนะก็พุ่งไปจูบที่เท้านางก็ตกใจสุดขีดนึกว่าจะโดนกัดนิ้วเท้าแต่จริงๆเขาแค่มาจูบผู้ทหารก็เข้ามาทุบตีอาจือก็นึกในใจไอ้นี่มันแปลกดีเก็บไว้ทรมานเล่นน่าจะสนุกแต่ก็กลัวว่าเดี๋ยวเฉียวฟงมาเจอแล้วจะเป็นปัญหานางก็เลยนึกไอเดียเจ๋งๆได้อย่างหนึ่งแล้วก็อธิบายให้พลทหารเนี่ยทำตาม ไอเดียที่ว่าคือให้ทำหัวเหล็กเนี่ยมาครอบปิดบังใบหน้าโหยวตั้นจื่อไว้แบบนี้ถึงเฉียวฟงจะมาเจอก็จำไม่ได้แล้ว ผู้ทหารก็ทำตามที่นางสั่งโหยวตั้นจื่อเนี่ยทุกข์ทรมานอย่างมากแต่ทุกอย่างเนี่ยเขาก็ไม่ได้โทษนางสักนิดดันไปแค้นที่เฉียวฟงแทนซะงั้น ผ่านไปหลายวันผู้ทหารก็พามาให้อาจื่อดูอาจื่อก็พอใจเป็นอย่างมากแถมหลอกโหยวตั้นจื่อว่าที่นางทำแบบนี้ก็เพื่อปกป้องเขาจากเฉียวฟงเพราะว่าถ้าเฉียวฟงเห็นหน้าจะต้องโดนฆ่าแน่นอนโหยวตั้นจื่อก็ตื้นตันมากเลยนะที่นางเนี่ยทำเพื่อเขาอ้าวซะงั้น ผ่านไปหลายเดือนเนี่ยวันหนึ่งอาจือก็เอากระถางแปลกๆอันหนึ่งไปวางไว้ในป่าสักพักมีตะขาบเนี่ยคลานเข้าไปนางก็รีบปิดฝาจากนั้นก็เรียกตัวโหยวตั้นจื่อมาแล้วก็สั่งให้เอานิ้วเนี่ยแหย่เข้าไปในไหที่มีตะขาบอยู่เขาเนี่ยหลงรักนางก็เลยยอมทำตามคำสั่งพอนิ้วแหย่ลงไปไอ้ตะขาบมันก็กัดเขาให้แล้วก็ดูดเลือดเขาเข้าไปด้วยเขาก็เจ็บปวดทรมานผ่านไปสักพักเนี่ยนางก็ให้เอาตะขาบเนี่ยมาใส่ในกระถางแปลกๆแล้วนางก็ไปนั่งโคจรพลังซึมซับเลือดที่ตะขาบดูดเข้ามาเข้าสู่ร่างกายนางที่แท้แล้วมันคือการฝึกวิชาคือไอ้กระถางอันนี้มันเป็นของวิเศษของสำนักหมู่ดาวซึ่งนางขโมยอาจารย์มานะมันเอาไว้ฝึกวิชาสลายพลังซึ่งเป็นยอดวิชาที่คนทางยุทธจักรเนี่ยต่างก็เกรงกลัว ส่วนทางด้านโยตั้นจือเนี่ยโดนพิษตะขาบเข้าไปก็ลงไปนอนแน่นิ่งอาจือก็เห็นว่าน่าจะตายแล้วมั้งก็ให้ทหารเนี่ยเอาศพไปทิ้งแต่จริงๆแล้วเขายังไม่ตายเขาก็ตื่นขึ้นมาก็ทรมานกับพิษของตะขาบพอดีว่าเหลือไปเห็นคัมภีร์ที่เขาเก็บมาได้จากเฉียวฟงเนี่ยมันมีภาพวาดเป็นคนทำท่าแปลกๆเขาก็ลองทำตามปรากฏว่าอาการเจ็บปวดเนี่ยมันเบาบางลงเขาก็เลยทำตามใหญ่เลย พอจือรู้ว่าเขายังไม่ตายก็ใช้ให้เขาเนี่ยทำหน้าที่นี้ก็คือให้สัตว์มีพิษเนี่ยกัดแล้วก็ดูดเลือดแล้วก็เอาให้นางฝึกวิชาส่วนโยตั้นจือเนี่ยหลังจากถูกกัดก็จะแก้ด้วยการทำท่าประหลาดตามในคัมภีร์ก็ทำกันอยู่แบบนี้ผ่านไป3เดือน แต่รอบนี้สัตว์ที่จับมาได้ไม่เหมือนครั้งไหนมันเป็นสัตว์วิเศษที่หายากมากๆนั่นก็คือหนอนไหมน้ำแข็งเย็นพิษเย็นของมันเนี่ยไม่มีอะไรเทียบได้พวกแมงป่องพวกตะขาบแมงมุมอะไรพวกนี้เทียบไม่ติดเลย โยตั้นจือก็รู้ตัวนะว่าถ้าโดนไอ้นี่กัดเข้าไปนะไม่รอดแน่ๆแต่เขาก็ยอมทำเพราะว่าเขารักนาง เขาก็โคจรพลังตามแนวทางในคัมภีร์นะแล้วก็แหย่นิ้วลงไปพอหนอนกัดไอ้พิษความเย็นเนี่ยทำเอาตัวเขากลายเป็นน้ำแข็งแล้วก็แข็งทื่อไปเลย ส่วนอาจือเนี่ยไม่ได้สนใจอยู่แล้วว่าเขาจะตายหรือเปล่านางก็เอาเลือดมาโคจรพลังฝึกวิชาแต่หารู้ไหมว่าพิษของหนอนไหมน้ำแข็งเนี่ยมันไปอยู่ในตัวโยตั้นจือหมดแล้วที่นางฝึกไปเนี่ยไม่ได้อะไรเลย พอฝึกเสร็จนะนางก็เห็นว่าโยตั้นจือเนี่ยตัวแข็งทื่อรอบนี้ตายชัวร์ๆก็สั่งให้เอาไปทิ้งทหารก็เอาไปโยนลงน้ำร่างเขาเนี่ยก็ลอยตามน้ำไปเรื่อยๆแต่พอน้ำแข็งละลายเนี่ยเขาก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็โคจรพลังตามรูปภาพในคัมภีร์ที่แท้แล้วนั่นคือคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็นเป็นยอดวิชาของเส้าหลินมันเป็นวิชาที่ถ้าตั้งใจฝึกนะจะฝึกยากมากๆแต่ว่าโยตั้นจือเนี่ยฝึกได้โดยแบบบังเอิญแต่มันก็ฝึกได้แค่แขนงเดียวนะสามารถที่จะดึงดูดพิษของไอ้หนอนน้ำแข็งเย็นเข้ามาได้แต่ดันเอาออกไม่เป็นพิษของหนอนก็เลยไหลเวียนอยู่ในตัวเขา เขาก็เดินทางลงใต้มาเรื่อยๆแล้วก็ยังโคจรพลังตามแนวทางในคัมภีร์อยู่ทุกวันนับวันเนี่ยพลังฝีมือของเขาก็ยิ่งสูงขึ้นโดยไม่รู้ตัว ผ่านไปหลายเดือนเขาก็บังเอิญไปเจอกับพวกพระกยาจกเหมือนว่ากำลังจะคุยกันเรื่องหาประมุขคนใหม่ สักพักเนี่ยมีคนมาแจ้งว่าคุณชายต้วนแห่งต้าหลีมาขอพบ เป็นต้นอี้นั่นเองครั้งก่อนเนี่ยเขาเดินทางไปกับแม่นางหวังใช่ไหมแต่ว่าพอเจอพี่เปาเนี่ยก็ถูกขับไล่มาก็ได้แต่กลับต้าหลีพอดีว่าพ่อของเขาเนี่ยต้นเจิ้งฉุนก็สั่งให้มาส่งจดหมายให้กับพระกยาจกเพื่อจะแจ้งข่าวเกี่ยวกับการตายของรองประมุขว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ฝีมือเฉียวฟงแต่เป็นหมาฮูหยินที่สั่งฆ่าสามีตัวเองแต่ปัญหาคือไอ้คนรับจดหมายจะเป็นฉวนก้วนชิงหนึ่งในคนที่ร่วมมือกับหมาฮูหยินซะงั้น พอส่งจดหมายเสร็จพวกต้นอี้ก็กลับจังหวะนั้นก็มีคนมาส่งเทียบเชิญนะให้ต้นอี้เนี่ยไปงานชุมนุมหมากล้อมซึ่งจัดโดยผู้เฒ่าหนวกใบซูซิงเหอต้นอี้ก็คิดในใจว่าเขาจะต้องเชิญมู่หยงฟู่ด้วยแน่ๆและถ้ามู่หยงฟู่ไปแม่นางหวังก็ต้องไปเขาเลยจะไปนะเผื่อจะเจอนาง ส่วนทางด้านพระกยาจกอยู่ดีก็โดนโจมตีจากสำนักหมู่ดาวไอ้สำนักนี้มันใช้พิษเก่งมากพวกพระกยาจกเนี่ยตายไปหลายคนที่เหลือก็หนีไป โยตั้นจือที่แอบดูอยู่ก็กำลังจะหนีแต่ว่าโดนขวางไว้โดยผู้เฒ่าหมู่ดาวเต็งชุนชิว คนนี้คืออาจารย์ของอาจือฝีมือสูงส่งเชี่ยวชาญการใช้พิษเขายกพวกมาแถวนี้ก็เพื่อที่จะตามหาไอ้กระถางที่อาจือเนี่ยขโมยไปนั่นแหละ เห็นไอ้คนประหลาดที่ใส่หัวเหล็กคนนี้โดนพิษของเขาแล้วไม่เห็นจะเป็นไรก็เห็นว่าน่าสนใจเลยไม่ฆ่าแล้วก็รับเป็นลูกศิษย์ด้วยซึ่งโยตั้นจือเนี่ยก็ยอมคำนับแล้วก็ให้เป็นอาจารย์ความจริงแล้วกำลังภายในของโยตั้นจือเนี่ยไม่ได้น้อยไปกว่าเต็งชุนชิวเลยแถมไอ้พิษจากหนอนไหมน้ำแข็งเย็นเนี่ยมันร้ายกว่าพิษของเต็งชุนชิวซะอีกเพียงแต่ว่าเขาไม่รู้ตัวเขาโดนคนอื่นข่มมาทั้งชีวิตก็เลยหงอจนชิน แต่ภาพไปที่ต้นอี้เขาก็เดินทางมางานชุมนุมหมากล้อมก็เจอกับผู้เฒ่าโหน่ใบซูซิงเหอคนนี้ไม่ธรรมดานะนอกจากจะเก่งหมากล้อมแล้วเขายังรอบรู้สารพัดวิชาเขาเป็นอาจารย์ของหมอเซียด้วยก็ไอหมอที่เฉียวเฟิงเนี่ยอุ้มอาจูไปให้รักษาให้นั่นแหละ สักพักเนี่ยก็มีหลวงจีนหนุ่มจากวัดเส้าหลินคนหนึ่งเดินมาเขาไม่ได้รู้เรื่องไอ้หมากล้อมอะไรเลยนะเขาจะมาตามหาอาจารย์เฉยๆพอดีได้ยินว่ามีคนบอกว่าจะมีงานชุมนุมก็เลยลองมาหาดูสักพักเฒ่าหมู่ดาวเต็งชุนชิวก็มาเขาเป็นศิษย์น้องของผู้เฒ่าโหนกใบแต่ว่าสองคนนี้ไม่ถูกกันไม่นานก็มีจอมยุทธเก่งๆเนี่ยทยอยกันมาเพียบไม่ว่าจะเป็นหลงจีนจากเส้าหลิงก็มาราชครูจิวหมอจื้อก็มาและมู่หยงฟู่ก็มาเหมือนกันเขาอายุประมาณ 27-28 หน้าตาหล่อเหลา และแน่นอนแม่นางหวังนางในฝั่งของต้นอี้ก็ติดตามมาด้วยแต่ที่แย่ก็คือนางเนี่ยไม่ได้สนใจต้นอี้เลยสักนิดไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้นอี้เนี่ยยืนอยู่ตรงนั้น ทางด้านมู่หยงฟู่เนี่ยก็พยายามที่จะแก้กลหมากล้อมแต่ว่าไอ้กลหมากล้อมในกระดานเนี้ยมันสัมพันธ์กับจิตใจคนมู่หยงฟู่เนี่ยแก้ไม่ออกก็พอคิดไปถึงเรื่องการกู้ชาติมันก็คงจะไม่สำเร็จเหมือนกันยิ่งคิดจิตใจยิ่งสับสนจนชักกระบี่ขึ้นมาจะปาดคอตายดีที่ว่าต้นอี้เนี่ยยิงพลังมาสกัดไว้ก่อน จากนั้นพวกจอมโฉดชั่วก็มาครบแก๊งเลยทั้งจอมหื่นเทพจระเข้เย่เอ้อเหนียงแล้วก็พี่ใหญ่ต้นเหยียนชิง ทางด้านพี่ใหญ่เนี่ยก็ลองแก้กลหมากล้อมดูเขาก็มีปมเรื่องอยากจะได้ฐานะฮ่องเต้คืนเหมือนกันบวกกับไอ้เฒ่าหมู่ดาวเต็งชุนชินเนี่ยก็คอยมาพูดปั่นๆเขาก็เริ่มจะเสียสติแล้วเขาก็วางตาหมากไปตาเดียวกับที่มู่หยงฟู่วางเลยทางด้านหลวงจีนหนุ่มเนี่ยเขามีจิตใจเมตตารู้สึกว่าไอ้กลหมากล้อมมันเนี่ยมันอันตรายทำให้คนเสียสติจนฆ่าตัวตายเขาก็เลยเอาหมากอันนึงเนี่ยไปวางแบบมั่วๆเพื่อจะทำลายกลหมากนี้ซะแต่ว่าบังเอิญไอ้หมากที่เขาวางลงไปเนี่ยมันคือจุดสำคัญที่ใครก็คาดไม่ถึงทำให้สามารถที่จะเอาชนะกลหมากนี้ได้ ทางผู้เฒ่าโหนกใบก็ดีใจใหญ่ในที่สุดก็มีคนแก้สำเร็จเขาก็เรียกหลงจีนไปแล้วก็พาเข้าไปในถ้ำแห่งหนึ่ง ในถ้ำนั้นก็เจอกับชายคนหนึ่งนั่งอยู่ก็แนะนำตัวหลงจีนซ่อนหลีคนนี้ชื่อว่าซีจุหน้าตาขี้เหร่พลังฝีมือก็ไม่ได้สูงอะไรแต่ว่ามีจิตใจดีงามส่วนชายแก่ที่อยู่ในถ้ำเนี่ยชื่อว่าอูหยาจือเป็นเจ้าสำนักสลานรมเขามีลูกศิษย์2คนหนึ่งก็คือเท่าหนูใบซูซิงเหออีกคนหนึ่งก็คือเท่าหมูดาวเต็งชุนชิวแต่ว่าเมื่อ30ปีก่อนไอ้เต็งชุนชิวเนี่ยมันทรยศสำนักแล้วก็อาศัยตอนที่เผลอเนี่ยทำร้ายอาจารย์นะผลักตกเขาไป แล้วเขาก็แยกตัวไปตั้งสำนักใหม่คือสำนักหมู่ดาวโดยที่ไม่รู้ว่าอาจารย์ที่เขาทำร้ายไปเนี่ยจริงๆแล้วยังไม่ตาย แต่ถึงจะไม่ตายอาการก็สาหัสดังนั้นตลอด30ปีมาเนี้ยอุยาจือก็อยากจะรับลูกศิษย์เพื่อถ่ายทอดวิชาให้ไปแก้แค้นให้แต่ก็หาคนที่คู่ควรไม่ได้สักทีและตอนนี้อายุขัยของเขาก็จะมาถึงแล้วก็เลยใช้วิธีใช้หมากกลนี่แหละคัดหาคนที่มีสติปัญญาเพื่อจะมาสืบทอดพลัง ซึ่งซีจูก็บอกว่าเขาแก้หมากได้โดยบังเอิญแต่ว่าอุยาจือก็บอกว่าถ้างั้นก็แปลว่าสวรรค์เนี่ยกำหนดไว้และแล้วเขาก็ทำการสลายพลังเส้าหลินในตัวซีจูทิ้งไป แล้วก็ถ่ายทอดพลังในตัวเขาทั้งหมด70 ปีนะเข้าสู่ร่างซีจูซีจูก็ไม่ได้เต็มใจหรอกนะแต่ว่าไม่ทันแล้วตอนนี้พลังอยู่ในร่างเขาเต็มเปี่ยมเลยแต่ว่าในด้านวิชาฝีมือเนี่ยยังไม่มีทางด้านอูหยาจือก็เลยให้ภาพวาดไปภาพหนึ่งแล้วก็บอกว่าให้ไปตามหาถ้ำลับที่นั่นมีคัมภีร์ที่เขาซ่อนอยู่แต่ว่าซีจูเนี่ยสติปัญญาดูจะไม่สูงนักอาจจะฝึกเองไม่ได้ก็ให้ใช้ภาพวาดเนี้ยเพื่อขอให้ผู้หญิงในถ้ำนั้นช่วยชี้แนะให้เสร็จแล้วก็ไปแก้แค้นไอ้ศิษย์ทรยศเต็งชุนชิว ที่แท้ไอ้ถ้ำลับที่ว่าเนี่ยก็คือถ้ำที่ต้นอี้ไปเจอที่มีรูปปั้นพี่นางฟ้า หลังจากนั้นอูจาจือก็มอบแหวนเจ้าสำนักให้และเขาก็เสียชีวิตลง ซีจูออกมาจากถ้ำก็เจอผู้เฒ่าโหนกใบ้กำลังสู้กับเต็งชุนชิวอยู่เขาก็ถ่ายทอดพลังเข้าไปช่วยพวกเต็งชุนชิวก็เลยหนีไป ส่วนคนอื่นๆเนี่ยทั้งพวกจอมโฉดชั่วหรือว่าจิวหมอจื้อก็เห็นว่าไม่มีเรื่องอะไรแล้วก็แยกย้ายกันไปรวมถึงหลวงจีนเซ้าหลิงนะก็เห็นว่าซีจูเนี่ยเหมือนว่าจะยังมีธุระกับที่นี่ก็บอกว่าให้เชื่อฟังผู้เฒ่าโหนกใบ้ ทางผู้เฒ่าโหนกใบ้เนี่ยก็ให้ซีจูกลับมาในถ้ำก็เห็นว่าซีจูน่ะใส่แหวนเจ้าสำนักก็ทำการคำนับแล้วก็เล่าเรื่องให้ฟังว่าอาจารย์ของเขาอูหยาจือเนี่ยมีศิษย์ร่วมสำนัก3คนและเขาเป็นคนที่2แต่ว่าเขาเก่งที่สุดก็เลยได้เป็นเจ้าสำนักแต่ว่าโดนเต็งชุนชิวเนี่ยทรยศซึ่งที่เต็งชุนชิวไม่ได้ฆ่าผู้เฒ่าโหนกใบ้ก็เพราะว่าเขาหวังว่าจะเค้นถามเรื่องที่ซ่อนคัมภีร์ซึ่งจริงๆแล้วผู้เฒ่าโหนกใบ้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าคัมภีร์อยู่ที่ไหนจนซีจูเนี่ยเล่าให้ฟังว่าอูหยาจือเนี่ยสั่งเสียให้ไปที่ถ้ำแห่งหนึ่งเขาก็เลยเปิดภาพวาดนั้นดูแต่เปิดแล้วดันไม่ใช่แผนที่แต่เป็นภาพวาดสาวงามคนหนึ่งภาพนี้อายุสัก60 ปีแล้วแต่ว่าคนในภาพเนี่ยดูคล้ายแม่นางหวังมากๆ ตัดภาพไปทางต้นอี้เมื่อเขาเห็นแม่นางหวังแล้วก็ทำใจจากไปไม่ได้เขาก็เลยขอมู่หยงฟู่นะว่าจะติดตามไปด้วยทางพี่เปาเนี่ยแสดงออกอย่างเต็มที่เลยว่ารังเกียจส่วนมู่หยงฟู่เนี่ยก็ชัดเจนว่าไม่อยากจะให้ใครก็ไม่รู้เนี่ยมาเข้ากลุ่มเดินทางไปด้วยแต่ว่าด้วยมารยาทเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรจนกระทั่งแม่นางหวังยังพูดเองเลยว่าท่านอย่าตามมาดีกว่าแต่ต้นอี้ก็ยังไม่ลดละก็ยังจะตามเข้าไปจนมู่หยงฟู่เนี่ยทนไม่ไหวออกปากมาเองเลยว่าขออย่าได้ตามมาต้นอี้ก็เลยต้องยอมแยกมา สักพักก็มีองครักษ์คนหนึ่งมาแจ้งต้นอี้ว่าเขาไปสืบที่บ้านมู่หยงฟู่พบเรื่องประหลาดอันหนึ่งก็คือในโลงศพของมู่หยงป๋อพ่อของมู่หยงฟู่เนี่ยมันดันเป็นโลงเปล่าแปลว่ามู่หยงป๋อเนี่ยน่าจะยังไม่ตายไม่แน่ว่าเขาอาจจะอยู่เบื้องหลังการตายของจอมยุทธหลายคนยังไงก็ตามตอนนี้ต้องกลับต้าหลี่ไปรายงานก่อน แต่กลับมาทางผู้เฒ่าหนวกบ้านนะอยู่ดีเขาก็โดนพิษแล้วก็บอกซีจูว่าน่าจะเป็นฝีมือเต็งชุนชิวแอบแพร่พิษไว้ก่อนจะลงเขาไปและแล้วผู้เฒ่าหนวกใบก็ตายเหล่าลูกศิษย์ของเขาซึ่งก็มีหมอเสียรวมอยู่ด้วยนะก็มาคุกเข่าขอร้องซีจูในฐานะเจ้าสำนักเนี่ยให้ช่วยแก้แค้นให้หน่อยซึ่งซีจูก็ไม่รู้ทำยังไงเขาไม่อยากจะฆ่าคนเลยบอกว่าจะไปปรึกษาอาจารย์ก่อนเขาก็รีบวิ่งลงเขามาตามหาอาจารย์แต่ด้วยกำลังภายในที่เขามีเยอะมากๆเนี่ยเขาวิ่งเร็วจนกระทั่งเลยพวกเซาหลิงไปแล้วก็เลยหาไม่เจอ เขาก็เลยไปกินอาหารเจที่ร้านแห่งหนึ่งแต่ว่าเจอใครไม่เจอดันเจออาจื่อคืออยู่ในเมืองเนี่ยอาจื่อก็เบื่อๆใช่ไหมเพราะว่าเฉียวฟงเนี่ยก็จะมีภารกิจตลอดก็เลยออกมาท่องเที่ยวแล้วนางเนี่ยชอบแกล้งคนอยู่แล้วพอเห็นหลงจีนกินแต่ผักนางก็เลยหลอกให้กินน้ำซุปไก่แต่ไม่รู้ว่าเป็นผลกรรมที่ไปแกล้งเขาหรือเปล่าอาจื่อเนี่ยก็ต้องไปเจอคนที่ไม่อยากจะเจอเหมือนกันนั่นก็คือเฒ่าหมูดาวเต็งชุนชิวอาจารย์ของนางเขามากับไอ้หัวเหล็กโหยตั้นจื่อ อาจื่อก็รีบไปแอบใหญ่แต่ว่าก็ไม่พ้นสายตาเต็งชุนชิวเขาก็เรียกนางออกมาแล้วก็ทวงกระถางคืนพอดีว่าร้านนั้นมีมู่หยงฟู่มานั่งกินอาหารอยู่ด้วยเต็งชุนชิวก็เลยแอบดีดยาพิษใส่แต่ว่ามู่หยงฟู่เนี่ยเขามีวิชาดาวเคลื่อนดาราคล้อยมันทำให้พิษเนี่ยสามารถย้อนกลับไปได้ทั้งสองก็เลยประลองกันต่างก็ตกใจในพลังฝีมือของอีกฝ่ายฝ่ายหนึ่งเนี่ยใช้พิษอีกฝ่ายหนึ่งก็สะท้อนกลับแต่ผลจากการสะท้อนเนี่ยก็ทำเอาพวกลูกศิษย์ของเต็งชุนชินโดนพิษเข้าไปตายไปหลายคนเลยอีกคนหนึ่งที่ซวยก็คืออาจือนางโดนพิษเข้าไปที่ดวงตาทางด้านเจ้าหัวเหล็กโยตั้นจือเนี่ยเห็นนางบาดเจ็บก็เลยรีบพาตัวหนีไป ก็พานางไปล้างหน้าล้างตาแต่ว่าตาเนี่ยก็ยังมองไม่เห็นโยตั้นจือก็เลยคอยดูแลอยู่นางก็ไม่ได้รู้นะว่าไอ้คนเนี้ยมันคือไอ้หัวเหล็กที่นางเคยเอาไปทรมานแล้วก็เคยใช้ให้เอาสัตว์พิษไปกัดนางรู้แค่ว่าตอนที่เขาพานางหนีมาเนี่ยความเร็วเนี่ยไม่แพ้เฉียวฟงเลยแปลว่าจะต้องเป็นยอดฝีมือที่เก่งมากๆนางก็เลยขอให้เขาพานางกลับไปหาพี่เขยซึ่งก็คือเฉียวฟงทั้งคู่ก็เลยเดินทางด้วยกันพอดีว่าไปเจอพวกพักยาจกนะนำโดยฉวนก้วนชิงไอ้พวกนั้นมันเห็นว่าไอ้นี่ใส่หัวเหล็กก็หัวเราะก็เลยมีเรื่องกันทางโยตั้นจือเนี่ยก็คุกเข่าขอร้องว่าอย่าให้สาวตาบอดนั้นน่ะรู้ว่าเขาใส่หัวเหล็ก ทางฉวนก้วนชิงก็เห็นว่าไอ้เนี่ยพลังฝีมือสูงส่งแต่ดูจะหลอกง่ายก็เลยตกลงยอมร่วมมือกะว่าจะเก็บไว้ใช้ประโยชน์ทั้งคู่ก็เลยเดินทางไปกับพวกพักยาจก เวลาผ่านไปเนี่ยฉวนก้วนชิงก็หาช่างมาแกะหัวเหล็กให้แต่ว่าเหล็กเนี่ยมันเชื่อมติดกับผิวหน้าพอแกะออกมาเนี่ยหน้าตาก็เละเป็นรอยน่าเกลียดเขาก็จัดการหาหน้ากากมาใส่ให้แทนทางโยตั้นจือเนี่ยก็สำนึกขอบคุณส่วนแผนการของฉวนก้วนชิงก็คือเขาจะดันคนนี้ขึ้นเป็นประมุขแล้วก็ชักใยอยู่เบื้องหลัง ตัดภาพไปที่มู่หยงฟู่นะก็เดินทางต่อไปกับแม่นางหวังแล้วก็พี่เปาพี่เฟิงเขาจะไปตามหาอาจูที่หายตัวไปพอดีว่าไปเจอกับกลุ่มคนประหลาดกำลังชุมนุมกันก็เลยมีเรื่องกับพวกนี้มันคือพวก36ถ้ำ72เกาะก็คือมาจากหลายๆที่รวมกันจะมาทำอะไรสักอย่างนี่แหละ มู่หยงฟู่เนี่ยมีพลังฝีมือสูงส่งอีกทั้งแม่นางหวังเนี่ยก็รู้จักวิชาทั่วแผ่นดินนางก็มองออกหมดว่าพวกนี้ใช้วิชาอะไรบ้างและมีจุดอ่อนยังไงแต่ไอ้พวกนั้นมันก็เยอะมากๆแล้วมันก็เห็นว่าทำอะไรมู่หยงฟู่ไม่ได้ก็เลยไปลงที่แม่นางหวังจับนางไปจี้จุดไว้เป็นตัวประกันแล้วก็บอกให้มู่หยงฟู่เนี่ยยอมแพ้ซะแต่เขาไม่ยอมบอกว่าคิดว่าจะเอาผู้หญิงมาต่อรองข้าได้เหรอแม่นางหวังก็อึ้งเหมือนกันพี่ฟู่เนี่ยดูไม่ห่วงนางเลยแต่มีอยู่คนนึงเป็นห่วงสุดๆแล้วก็โผล่มาบอกว่าข้ายอมแพ้แทนก็ได้คนนั้นคือต้วนอี้นั่นเอง ถึงเขาจะถูกไล่นะแต่ว่าเขาก็อดไม่ได้ที่จะแอบตามมาอยู่ดี แม่นางหวังก็รู้ว่าต้วนอี้เนี่ยพลังฝีมือเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็แย่แต่ก็ยังมาช่วยนางนางก็ตื้นตันใจอยู่เหมือนกันจากนั้นเขาก็รีบใช้วิชาท่าเท้าท่องคลื่นแบกตัวนางเนี่ยฝ่าวงล้อมออกมาได้ ต้นอี้เนี่ยมีนางขี่อยู่บนหลังเนี่ยก็โคตรจะมีความสุขส่วนแม่นางหวานเนี่ยก็โดนจี้จุดอยู่นางรู้วิธีจะคลายจุดก็จริงแต่ไอ้วิธีนั้นน่ะมันจะต้องไปนวดที่ข้างราวนมนางก็เลยไม่กล้าบอกต้นอี้ให้ทำให้ แต่นางก็เป็นห่วงพี่ฟู่ก็ขอให้เขาเนี่ยย้อนกลับไปช่วยต้นอี้ก็ยอมนางก็ตื้นตันใจมากเลยนะถึงนางจะอ่อนต่อโลกแต่ก็ใช่ว่าจะดูไม่ออกว่าต้นอี้เนี่ยมีใจให้และนางก็รู้ว่าเขาต้องฝืนใจแค่ไหนที่จะพานางกลับไปช่วยมูหยงฟู่แถมยังเสี่ยงอันตรายต่างหากแต่เขาก็ยอมทำต้นอี้ก็กลับไปโดยที่มีนางเนี่ยขี่อยู่บนหลังนางก็คอยบอกจุดอ่อนของศัตรูให้แต่ว่าพวกนั้นมันก็เยอะเหลือเกินก็ล้อมไว้พอดีว่ามีคนมาห้ามศึกเขาคือเทพกระบี่จั่วปู้ฝานเขามีวิชากระบี่ล้ำเลิศไอ้พวกนี้ก็เกรงใจอยู่ เขาก็เตือนสติว่าที่มาชุมนุมกันวันนี้เพราะว่ามีภารกิจสำคัญในการกำจัดนางเฒ่าธาริกาแล้วจะมามีเรื่องสร้างศัตรูเพิ่มทำไมไม่ได้มีความแค้นอะไรกันมาซะหน่อยแค่ผ่านทางมาเจอกันเฉยๆทางมู่หยงฟู่เองก็ไม่อยากมีเรื่องก็เลยขอตัวแต่ว่าทางเทพกระบี่เนี่ยก็เห็นว่ามียอดฝีมืออยู่แบบนี้น่าจะดึงมาเป็นพวกเขาเลยพูดว่าพวกท่านเนี่ยโดนนางเฒ่าธาริการังแกคุณชายมู่หยงอยู่ที่นี่ย่อมจะไม่นิ่งดูดายมู่หยงฟู่ก็ดูออกนะว่าพวกนี้จะดึงเขาไปใช้ประโยชน์แต่เขาก็คำนวณแล้วว่าไอ้ภารกิจกู้ชาติเนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้คนหากว่าทำให้พวกนี้ติดหนี้บุญคุณเขาเขาก็จะมีพวกเพิ่มขึ้นอีกเพียบเลยก็เลยตกลงยอมช่วย ผู้นี้ก็เล่าเรื่องให้ฟังว่าเขาโดนสิ่งหนึ่งที่เรียกว่ายันเป็นตายของนางเฒ่าธาริกาจากวังคลิธรศักดิ์สิทธิ์ทำให้ต้องทุกข์ทรมานอย่างมากต้องยอมเป็นทาสรับใช้นางโดยทุกปีเนี่ยนางจะส่งคนมามอบยาระงับอาการให้ถ้าใครไม่ฟังคำสั่งนางก็จะไม่ได้ยา แต่เอาจริงแล้วไม่มีใครรู้ว่าหน้าตานางเป็นยังไงอายุเท่าไหร่เพราะว่าใครก็ตามที่บังเอิญไปเห็นหน้านางล้วนถูกฆ่าตายหมดและจากสภาพศพเนี่ยนางไม่เคยฆ่าใครโดยใช้เกินหนึ่งกระบวนท่าเลยแต่ปีนี้มันแปลกปกติแล้วถ้าเราส่งทรัพย์สมบัติไปไม่ครบนางจะต้องส่งคนมาลงโทษแต่ว่าปีนี้ไม่มีอีกทั้งมีคนที่บังเอิญไปเห็นหน้านางแล้วก็ถูกฆ่าแต่ว่าดูจากสภาพศพมันไม่ได้ตายด้วยกระบวนท่าเดียวแต่เป็นการโดนแทงสองกระบี่ทุกคนก็เริ่มสงสัยในที่สุดก็มีคนใจกล้าเนี่ยแอบขึ้นเขาไปสืบก็ได้ยินพวกวังคลิธรเนี่ยคุยกันว่านางท้าวธาริกาเนี่ยป่วยนี่ถือเป็นโอกาสอันดีของพวกเราก็เลยมารวมตัวกันจะหาทางกำจัดนาง ซึ่งตอนที่แอบเข้าไปสืบข่าวเนี่ยเขาก็จับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งจากในวังลงมาด้วยก็ใส่กระสอบไว้แล้วก็เปิดออกให้ทุกคนดูบอกว่าให้รุมกันแทงเด็กนี่ระบายความแค้น ทันใดนั้นมีหลวงจีนคนหนึ่งทนเห็นเด็กเนี่ยโดนลุมแทงไม่ไหวก็พุ่งตัวเข้ามาแล้วก็แบกตัวเด็กนั้นหนีไปหลวงจีนคนนั้นก็คือซีจูนั่นเอง เอาล่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามต่อได้ในคลิปหน้าซึ่งจะเป็นตอนของซีจูและคนที่เขาว่ากันว่าเจอเหตุการณ์มหัศจรรย์แล้วก็โชคดีที่สุดคนหนึ่งในเรื่อง มีความเห็นอะไรคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะแต่ขออย่าสปอยตอนถัดไปเพราะว่าบางคนอาจจะไม่เคยดูมาก่อนแต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับไปแล้วสวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ